ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพูดข้อสงสัยนะฮะสำหรับคนที่ บอกว่า อาจารย์ทำธุรกิจได้อะอาจารย์มีความพร้อมอะ อาจารย์ก็ทำได้เลยสิ แต่ผมเองอะ ไม่มีความพร้อมเหมือนอาจารย์อาจารย์มีทั้งรถมีทั้งบ้านมีทั้งทุกสิ่งทุกอย่างอาจารย์มีความพร้อมหมดอาจารย์ทำได้หมดทุกอย่างแต่ว่าอย่างผมจะไปทำได้เหมือนอาจารย์ได้ยังไงอันนี้ไม่จริงครับ ก่อนที่ผมจะขึ้นมาเป็นแบบนี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะผมเป็นคนที่ เวลาผมสอนใครแล้ว คนจะไม่ค่อยสนใจ นะฮะ คนจะไม่ค่อยสนใจ ไม่โฟกัส ไม่มีเป้าหมาย มันยากครับ ถ้าคนคิดแต่เรื่องลบคิดแต่เรื่องในอดีตคิดแต่เรื่องตัวเองว่าตัวเองทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ไม่มีทางครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณเป็นคนที่ ขยันไหม ต่อสู้ไหม ยึดหลักอะไร ที่จะทำให้เรามีกำลังใจ ผมเองเป็นนักปลุกพลัง แต่ผมไม่ใช่ ออกแต่สื่อออนไลน์พูดเก่งหรืออะไรเก่งอย่างเดียวนะ ผมเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายแล้วผมทำอะไรที่ แล้วอยากได้อะไรแล้วต้องได้และอยากทำอะไรต้องทำให้ได้ นี่คือสิ่งที่ผมอดทนมาตลอด แล้ววันนั้นผมก็ทำประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับ เดือนละล้านเนี่ย มันขี้หมามาก ถ้าคุณจับเดือนละล้านได้เดือนละ10 ล้านนี่หมู แต่ถ้าคุณจับเงิน10 ล้านได้100 ล้านนั้นหมูครับ นะครับให้จำคำที่ผมพูดไว้ สวัสดีครับ